ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง pachill studio นะครับ รอบนี้มารีวิวตัวนี้ครับ ตัวที่ชื่อว่า Desert Fox นะครับ ไอ้จิ้งจอกทะเลทรายนะครับ มาดูว่าเป็นยังไง เบานะ น้ำหนักเบาผมว่า เป็นเต็นท์สำหรับ2คนนะครับ น้ำหนักเบามาก นะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับ ผมไม่ได้เปิดทีนะครับ เปิดครั้งแรกเลย มาดูกันว่าเป็นยังไง มาดูภายนอกนะครับ นี่มีที่หิ้วนะครับ มีสายรัด ด้านนอก แต่สายรัดนี่ ทำมาแปลกนะ นี่จะต้องคลายลักษณะแบบนี้นะครับ คลายลักษณะแบบนี้ มันน่าจะแบบ คล้ายๆกับตัวเก่าของผมนะ ถ้าตัวเก่าของผมเนี่ยมันจะ มีตัวเปิดปลิกเดียวได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูด้านในกัน มีอะไรบ้างด้านใน นี่ครับ เป็นสายเชือก สีฟ้านะครับ สีฟ้า นี่มีเสา มีไฟชีต มีเชือกมาให้ เดี๋ยวดู ได้ สมอบกครับ สมอบกเล็กจัง นะ สมอบกเล็กมาก กี่อันเลย2 4 6 8นะครับ ให้สมอบกมา8อันนะครับ แต่เวลาไปกลางจริงๆเนี่ยผมไม่ใช้ตัวนี้หรอก เพราะตัวนี้พอดินแน่นๆแล้ว ยากมาก มาดูเสา เสาเป็นยังไง นี่ครับ เป็นเสาอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็มีความใหญ่โตดูแข็งแรงอยู่นะครับ กี่ท่อนเลย2 4 6 8 10 10 ท่อนนะครับ เป็นเสา10 ท่อนนะครับ ตัวเก่าตัวที่ผมรีวิวไปรอบที่แล้วเป็นเสา7 ท่อนนะครับ เสานี้เสา10 ท่อน ต้องระวังนะเสานี้นะ ใส่ให้แน่น ใส่ให้ดี ตอนเก็บก็เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเสาไม่ใช่อลูมิเนียมเนี่ยเล่นยากมาก เสา10ท่อน ใส่ให้แน่นครับใส่ให้แน่น นี่ครับ และนี่คือตัวไฟชีตมัน โอ้อย่างนี้สะท้อนแสงด้วย อ่ะเดี๋ยวลองกางดูว่าเป็นยังไง นะครับ ลองกางดูว่าเป็นยังไง นี่ครับใช้เวลากางอยู่พักหนึ่งกางผิดที่แรกผมกางผิดนะผมไม่ได้ใส่เสาเข้าไปในตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีปัญหานะผมว่าในความคิดผมนะ ก็คือว่ายังไงอ่ะมันต้องเช็คตัวนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าเสาเนี่ย ผมกลัวเสามันจะหักถ้าว่าพอไม่ได้ทรงปุ๊บเสามันจะหักทันทีนะครับ นี่ครับ ด้านบนเป็นตัวเชือกผูกลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้ต้องจัดให้ดีนะครับต้องจัดตรงนี้จัดในส่วนนี้อย่าให้มันติดอยู่กับ ตัวข้อต่อของเสานะครับ แล้วมันจะได้ทรง ประตูเดียวเหมือนกันนะครับเป็นเต็นท์ประตูเดียว อ่ะเดี๋ยวลองลงไฟชีตดูนะครับว่ามันจะงดงามประมาณไหน ครับลงไฟชีตแล้วนะครับ ก็ไม่แคบนะ ไม่แคบนะครับ กว้างขวางอยู่ มีเชือก เตรียมพร้อมมาให้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ดึงเชือกลงสมอนะ แต่ให้รู้ว่ามันมีเชือกแถมมาให้ทั้ง4ด้าน ตัวนี้ช่องระบายอากาศนะครับ เดี๋ยวดูด้านใน ด้านในมีที่ใส่ของนะครับ มีที่แขวน ไฟเต็นท์นะครับช่องระบายอากาศ นี่ครับลักษณะตัวยึดไฟชีตนะครับ เป็นคลิปล็อกลักษณะแบบนี้ ก็โอเคอยู่นะ ทั้ง4ด้านนะครับ มีเชือกแถมมาให้ นะครับ มีตัวระบายอากาศ จิ้งจอกทะเลทราย Desert Fox โอ้โหสำเนียง นี่ครับ ผมกางคร่าวๆนะไม่ได้ดึงให้มันดูสวยงามนะครับ กางพอให้เห็นว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง ครับก็ของDesert Fox นะครับจิ้งจอกทะเลทรายประมาณนี้นะครับ อาจจะต่ำไปสักหน่อยนึง แต่นอนได้นะครับ ผมแนะนำว่านอนคนเดียวดีกว่านะครับสองคนอาจจะแน่นสักหน่อยนึงแต่สองคนก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับ มันมีทั้งหมด3สีที่ผมดูมีสีเขียวสี ส้มแล้วก็สีฟ้าผมตัดสินใจสั่งสีฟ้ามานะครับ เป็นห่วงเรื่องเดียวนะครับ เป็นห่วงเรื่องเสา ผมกลัวว่าเวลากางเนี่ยไม่ได้กี่ครั้งช่วงรีบๆในการเก็บหรือในการกางเนี่ย จะต้องดูให้ดีนะครับ เพราะตามประสบการณ์แล้วเสาลักษณะแบบนี้เสาที่เป็นอลูมิเนียมลักษณะแบบนี้ จะหักมากหักบ่อย เต็นท์ยังไม่ทันชำรุดเลยเสาหักแล้วนะครับเหมือนตัวเก่าของผมเนี่ยผมก็สั่งเสาที่เป็นตัว ไฟเบอร์มา โทษทีนะครับเป็นเสาที่เป็นอลูมิเนียมมานี่ตัวนี้เป็นเสาไฟเบอร์นะครับเป็นเสาลักษณะเป็นไฟเบอร์ ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ที่ชอบก็คือข้อดีนะครับมีน้ำหนักเบา นะครับแล้วก็ พกพาง่ายนะครับน้ำหนักเบาพกพาง่ายข้อเสียผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเสา10ท่อนเนี้ย ผมอาจจะต้องสั่งเสาใหม่นะครับอาจจะต้องสั่งเสาใหม่ แต่ในภาพรวมก็โอเคนะครับก็โอเคนะครับพอได้ข้อมูลนะครับในส่วนที่เป็นเรื่องของเต็นท์นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง ราคาก็ 1,000 นิดๆเหมือนกันนะครับราคา 1,000 นิดๆผมติดที่เสาอย่างเดียวตัวอื่นไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้น ข้อควรระวังในการกางเสาที่เป็น เป็นเสาไฟเบอร์ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือกลัวเสามันจะแตกเสามันจะหักนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลากางเนี่ยจะต้องใช้ความประณีตสักหน่อยนึงนะครับ โอเคนะ Desert Fox ครับ จิ้งจอกทะเลทราย อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้ามีเงินเยอะๆก็อาจจะ เลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ นี่สำหรับคนเงินน้อย ก็ประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว